หักแม่เด้อปัดมาเขาเพื่อนเขาก็หักเจ้าเด้อสิว่า
นานี่ไปจัน
อับแดนนะเปิ้ลนะเมจัน
มันรถที่แต๊กเลยมันเปี้ยปึ๊ดหมดจิ้วเลยให้มึงแม่แต่ว่านี่กล่อมไม่นี่จอด
มันจุ๊ตำเรารถแต่จุ๊เอออยู่ตรงเออมันตามบัตรกระ
กูเต้ามังเอ้ยเนาะจังสิได้มีญา
มาเป็นมันจีไง
หมอนี่ก็แม่ตุ้ย
อยู่บ้านคนแล้วอยู่หาลัง
เมืองลับแล
บ้านห้วยซ้อยเนี่ยนะไม่บ้านผู้สาวก็ต่อเนี่ยนะ
เจียของเอง
เออน้องม่วงมันกล้าไม่ก็ว่าไปจอกแค่
น้องม่วง
เอ็มอะไรเนี่ยไอ้จะไรอามิญาเลย
ว่ากับโปร
จะเรียกน้ำตาลนะจัง
หมบันไดพวกอยู่มันนางไปเลย
ดอกมิญาจิให้เอ๊ะไม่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 เอ็มจิให้จิจากปุ่น
มัน
สาวมั้งสาวติดมัน
เขาจะเก็บอยู่บน
มันตำเจ
ติดแต่บรรทุก
จังจัง
หมดเม็ดอ่อนของแต่ลมยึดเลยเห็นเลย
ตำหงแซ่บ
ต้องแม่นเสียงโลยังไอ้เนี่ยน่ะจังอยู่ตัดตัดตัดเป็นว่าเนี่ย
ตะกดตะกดยังแกงจืด
ใส่สุดเกม
ไอ้มุนมาไอ้มันเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วมันเป็นเป็น
เป็น
จังน้ำ
คนดัง
ตอนเอสมาธิจะนิ่งขนาดเลยตอนไปตะไปไม่ได้ฝึกซ้อมโอ้ย
เปลี่ยนเลย
เอื้อ
เปลี่ยน
ไปตรงก็คือ
ไม่ได้แล้ว
ราคากลับราคาเหมาบุทุกมากว่า
ไปเติมเงินนี่บ่มันตรงคือเงินเงินบอกคือค่ำหั่นกระทรวงขึ้นเติมเงิน
อืมเติมเงินเนี่ย
ไปดีกว่าแล้วสุด
มือหน้ามาเอานี่ซื้ออันน่ะเป็ดพะโล้
เสียเวลาจ่วง
เป็นจริง
งานตกชูนะ
เนี่ยหนึ่งหนึ่งจาก มันเติบเหมือนกัน
มันเกะให้ได้
เจ็บลง
ยุ่งแหละมาใส่ราคาเพิ่ม
เออเจออรวดเจอบ้องเจอดอก
ลอง กระดาน
ยังไปอยู่เว้ยว่ายังไปไปหน่อยหมอกตึง
หากดกุ้ง
จองค่ะ
กากุ้ง
มันมัน
ไอ้
มันม่วงม่วงม่วงทาน
ก็ต้องหุ่นดี
เนี่ยเลยเจียนเจียม
เจนไอ้เจมเจม
ไงอีตัวนี้เนาะเจ้า
ว่าคันกรอกอีเจียนบ่จ่าเจียมเอียนอีเจียนอีหมุนเนี่ยจืดอีหมุน
เรื่องลูกกระโหลกเหาะ
เจ็ดแรมเจ็ด
เจ้ากัดกัน
ว่าเหนื่อยหมด
เด็ดจอก
ตามกล่อง
โอ้เลยมัน
งานเก็บกล้องเอ๊ะเหมาะวะเกิดหลักฐาน
บราเลยกลองโลกเลยคันมีเกียงกองกันไอ้หมูอะบ่มีไงตะกุเกียงกองใช่เด้อ
ตัวหุบเนาะ
ง่ายต่อเลย
กันเฮียไอ้กิ๊บเด็ดเลย
มาเงา
เกิด
กำลังทองกำลังทอง
มาเด้อตั้งวงเด้อ
มามากินของกัน
ต่อจะมาเก้
ตอนสองลูก
ได้อาหารแข็ง
อาหารมาแต่ปากซองตลาดปากซอง
บ่อาหารทางทาง
หมกมาแม่แบะทางแม่ไปช่วยแบะจ้า
แม่เลยอ้อตอนนั้นยันเจออ้อใช่จ้า
บุเอเบนะบุเอเบนะกันจะได้ทำอะไรจ้าเลย
บ้านคิ้วเป็นไง
ใช่ก่อยเป็ด
บาพม่าอีใส่เป็ดเจ้าหันว่าตั้งแต่ปีใหม่บ่ได้ว่าสิขาเป็ด
เกิดแบบยังหน่อย
ขอรับแล้ว
เนาะ
ตัวใหญ่เพิ่นตากินมาแล้ว
ไปมากินเป็ดอยู่เฮือนข่อยบัดเมื่อพุ่นข่อยถามมันอยู่ใส่เป็ด โอ้ยข่อยบ่บ่ให้กินดอกเป็ดข่อยสิขาฮอดงัวเพิ่นว่าเม็ดเลยบัดเจ้าของ
บัว กันบ่บอกจังซั่นเจ้าก็บ่ไปอะติ
เจ้าของเฮือนก็ยังบ่เห็นอีกเขากินเบียร์หมดแล้วก็เมื่อยัดวันนี้
ลอยเลยบ่
บ่เจ้าของเพื่อนรับ
แล้วบ่เอาเบียร์มานำ
ลักหลอก
นี่แต่ว่ากินเบียร์หมดหั่น
เป็นเงินมาอยู่เบียร์มานำเลย
ย่านกำลังพาจักบ่จัก
ถ้ามาอยู่ใส่เป็ดเอ้ยจังหน่อยสิค่ะ
ข่อยปีใหม่หันข่อยกินจะซี่มื้อหนึงพักมื้อหนึงกินจะมันจิสุน
เป็นไงเรามีตื่นนั่นปลิงอ้วง
กินเลี่ยนเหรอ
น่านอเต่ามูดออกแอบโอบี้เนี่ยก็ปลอมอ่ะ
มือข่อยไปเบิ่งงัวเตะมันหั่นเด้
กินเลี่ยนแห้งบ่เมา
ทั้งเมา
คือลุงหง
ไม่ได้เมาข้างลูกมากินเลี่ยนแล้ว
เมาข้าง
บ่ยอมลง
ช่วง
เดี๋ยวจะได้กับบ่อยู่กินไม่ได้ก็มา
ข่อยบ่อยากเมาเฮ็ดจะได้ก็บ่อยู่คือบ่สิ่งว่าหั่นล่ะ
บ่อยู่
ฉันเฮ็ดจังได้ก็ยาคันมือบ่อยากเมาน่ะมา
จะเลยหาหรือบ่อยอย่างนี้นะ
ข่อยนั่งแต่เช้าจนฮอดค่ำคึกเซย
คนนี้หู้ก็กินเบียร์จอกแรก
นะ
โอ้เขาสิเมา
แม่นคือว่า
เป็นจัง
อีหมูนี่มันเน่าจ้ะ
บ่ได้ยกจอกเนี่ยกินเบียร์หวานๆมาจะลดแล้ว
หยกจอกแต่ว่ามัน
เมา
เกิน
บ่ได้
ง่ายๆแม่น
ยกจอกมือทำอิฐ
นั่น
ยกยกทำ
กินหลาย
สังหรณ์
กินเนาะรู้สึกแบบโอ้ยกินแล้วจักจะได้เลยบ่รอดเลยเว้ยจะไปหอดใจ
ๆแค่งอมทางจอกอันนู้นบุญประจำตรงนั้น
จอกแรกเนาะฮู้แล้วนะครับมื้อนั้น
ไปเนี่ยเด็ดปะตอม
กันมัน
นมไปแม่มไอออน
คอยย้อนเราให้แหละคนนอก
แบบเลยเสียงนมบอกเกี่ยว
แม่นเราให้กับเบียร์ไปพอกัน
ผู้ดีผู้ดีจากหลอกตอนสี่โมง
บัดมันลงนี่เรียบร้อยเลย
นั่งจื้อก็งวย
เจ๊ตอนแรกต้องนมบ่าวเขาละนม
ผู้ชื่อว่านางบ่ได้ล่ะขึ้นไปผู้ได้งับ
น้องก็จะมาคุย
คือที่ด้วย
ย่างก็บ่ได้นะ
เอาขวนนิดลูกนอน
อันนี้ออบหน้าเด้อ
เมาไง
แต่นั่งจะ
บ่จะแน่
ยาน้ำตา
นั่งเอียอีเจนจ้า
ง่ายเลยเนี่ยเต็มใจ
เจม ตุ้ยมันมาเจน
โอ้ยก็
ตุ้ยให้อีเจน
มันเลยว่ากบ
จักเขาขายให้สั่งน้องของกินสุกบ่สุก
มันเป็นของกินสุกนี่ของกินดิบ
โอ้เขา
เปลี่ยนจะว่าเปลี่ยนไป
น้อย
เป็นเลือดป้ายออก
อืม
ยังไงวะของกินสุก
บ่จิตนะ
กินสุกคือว่าดิบ
อืม
เขาเผื่อได้เผื่ออุ่นเผื่อยังขายตายบ่ตาย
เพื่ออุ่นแล้วเขาก็
เพื่อมืออื่น
ถ้าเฮ็ดสุกบาดเดียวอันนี้จะไปอุ่นเรื่อยๆมันแห้ง
มันใหม่
เป็นซีนย่างบัดนี้
เจอพวกมูลู
วัดเฝ้า
นี่คันมันบ่สุกก็มันสิบูดๆเน่าๆยังยังตุ้ยคือเก่าเนาะ มันยังตึงอยู่เขาบ่หมดเด้เมียให้เขาลายกินบ่หมดสับมันมาเฮือนสิให้เมียจะได้ให้เขาลายกินบ่หมดสิวะขาดน้ำเหมือ
ใส่เป็นอย่าง
แล้วกับแขก
ใบใบใบใหญ่
ช่วยพูดลงลุงลุงแล้วแล้วได้ลุงไปแล้วได้ลุงมา
มีใช่อันนั้นชาพื้นบาท
ว่าพูดตัวเองคนฮอดนั่นตั้งนี่อาซังอะไรบ่ได้ได้ได้ต้องได้จ้องได้เออได้รถอมต้องอะไรสูบรถอ่าพูดเอง
แล้วอีไปไปจ่อง
đóจ้อง
โอ้ปีใหม่มาชิมา
จำเป็น
กำลังลุกจากไข่
ฮะเนี่ยเจียวปลาแดกย้อนใหญ่ไปแปะ
เนี่ยเจียว
ไปส่ง
เจียวดอง
น่าจะไป
เจียวดองเลยแล้วน่ะ
มือสุดท้าย
เจียวดอง
สามมือสุดท้ายไม่ได้นอกเลย
เจียวดอง
กินอยู่บ้านเมียสามสองมื้อ
ดองแปลว่าโปรย
สามคนสี่คน
ไปบุได้ก็มา
คนละสามลัง
อันนี้มันเจียว
เจียมเนแต่อีกกันไม่อยู่พอไม่ตอน
ปีใหม่ปีนี้บ่ปานใด
บันไดนั่นปลาเพิ่ม
บ่หลายดอกเสียเงินประมาณ2ล้านเท่านั้น
มุลวูเก
โอ้ยอีจุกดอก
ดูไว้นะเต้า
เกิดเหล่าดองยา
เอามาปิ้งวะ
เป็นล้านจอนสามคนผู้หกแสนเดี๋ยวนั้นนี่พอเองพอใหญ่มันเก็บมีตัวล้านไปเลย
มีของเราดีกินกัน
ไปให้ยากมากที่ช่วยจุให้ยากไปเป็นช่วยจุอีกก้อนเลย
จะได้
จ่องอยู่กลางคนแพ้หน่อยจ่องอากาศเนี่ยในดูเวียกอันต้องเมาจ่องง่ายงจ่องเครียดงที่เงินเลยแปรภาพเด้
เปลี่ยนคำมันจริง
เออว่าจะไงแน่จ่องง่ายดูเน่าเดี๋ยวงำชิเลยไอ้สามคนอ่ะ
ดูน้ำตื้นอะไรควรเศร้า
อ่านแล้วลูกแกมันจ่องแปรภาพเอ้ยอันมันแก
ว่าอันไป.